สวัสดีค่ะ มาพบกับเต็นท์ยอดยานยนต์นะคะ สวัสดีค่ะ มาพบกับเต็นท์ยอดยานยนต์นะคะ วันนี้ก็จะมานำเสนอนะคะ จะเป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู นะคะ ตัวนี้จะเป็น BMW สามหนึ่งแปด เอส อี นะคะ เอส อี Sport E เก้าสิบ นะคะ สองจุดศูนย์ ค่ะ ออโต้ จะเป็นสีดำ จะเป็นดำเมทัลลิกนะคะ ตัวนี้จะเป็นรถปี สองพันสิบสาม นะคะ ปี สิบสอง แต่จดทะเบียน สองพันสิบสาม นะคะ ราคาหน้าร้านจะอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่น บาทนะคะ ผ่อนสบายๆ ก็น่าจะประมาณสักหมื่นหนึ่งนะคะ สำหรับลูกค้าที่มองหารถแนวสปอร์ตนะคะ รถหรูดูแพงแต่ราคา สบายๆนะคะ เรามาดูรายละเอียดของรถคันนี้นะคะ ว่ามี จุดไหนนะคะ ให้ความสำคัญหรือโดดเด่นบ้างนะคะ ล้อแม็กนะคะ ทรงสปอร์ตค่ะ ห้ารูนะคะ จะเป็นแม็กเดิมนะคะ แล้วก็เป็นแม็กของ ลาย บี เอ็ม นะคะ ตัวนี้ขอบ สิบเจ็ด ค่ะ แล้วก็ สีจะเป็นสีดำเมทัลลิกนะคะ ตัวนี้เพิ่มความสปอร์ตยิ่งขึ้นค่ะ มาดูในเรื่องของด้านท้ายนะคะ ห้องเก็บสัมภาระนะคะ นิดนึง ไฟท้ายก็จะเป็น แอล อี ดี นะคะ ห้องวางสัมภาระจะบอกว่ากว้างขวางนะคะ เบาะก็สามารถพับเก็บได้นะคะ พร้อมการใช้งานค่ะนะคะ โอเค มาดูในเรื่องของห้องเครื่องนะคะ ห้องเครื่องสะอาดสมบูรณ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเกียร์ ช่วงล่าง ไฟหน้าไฟหลังนะคะ ของเหลว พร้อมในการใช้งานได้เลยค่ะ เรามาดูภายในกันนะคะ จะบอกว่าภายในนะคะ สปอร์ต สะอาด แล้วก็ใหม่นะคะ เริ่มจากพวงมาลัยนะคะ ตัวพวงมาลัยนะคะ จะเป็นสามก้านทรงสปอร์ตนะคะ จะมีปุ่มฟังก์ชันเล็กอำนวยความสะดวกให้นิดหน่อยนะคะ จะในเรื่องของเพิ่มเสียงลดเสียงเชื่อมบลูทูธนะคะ เครื่องเสียงนะคะ กุญแจจะเป็น push start นะคะ กุญแจ push start แล้วก็ เกียร์จะเป็นเกียร์ออโต้ รุ่นนี้ อี เก้าสิบ ยังไม่เป็นไฟฟ้านะคะ แล้วก็ อัตราการสิ้นเปลืองนะคะ คาดประมาณว่าประมาณสักสิบกิโลลิตรนะคะ ก็ถือว่าประหยัดในรถสปอร์ตนะคะ เครื่อง สองจุดศูนย์ ค่ะ เบาะจะเป็นเบาะไฟฟ้าค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นในเรื่องของ บี เอ็ม ดับเบิลยู แต่คลิปหน้าเนี่ยจะมีอะไรเพิ่มเติมหรือมาบอกลูกค้าคะถ้าเกิดไม่อยากพลาดในเรื่องของข้อมูลรถใหม่ๆที่เข้ามานะคะเรามีช่องทางไม่ว่าจะเป็น Facebook นะคะ ไลน์ แอดนะคะช่อง YouTube นะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้นะคะมันต้องมีสักวันต้องมีสักคันที่โดนใจคุณแน่นอนนะคะ ลูกค้าที่สนใจอยากทราบข้อมูลเพิ่มเติมหรืออยากปรึกษาในเรื่องของเอกสารการผ่อนราคาปีรถนะคะนี่ค่ะเบอร์ติดต่อข้างล่างตุ๊กตาค่ะ วันนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ